พร้อมกัน
สวัสดีครับ อยู่ช่องน้ำมอดครับผม อันนี้ก็บั้งสุดท้ายของงานนะครับผม ค่าย
ขอบคุณพี่น้องทางบ้านกุดแดง
อิหยังวะ พรไพรินบ่
ที่ให้การสนับสนุนกับบั้งไฟบางนี้ครับหน้าที่ของทีมงานพรไพลินครับ
พรไพรินครับ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการธนพัฒน์หน่อยมาลา ผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับทางทีมงานของ พรไพลินรวมกับพี่น้องทางบ้านกุดแดง
ผู้สาวมักมือ
ให้เกียรติทำการจุดปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ของพี่น้องชาวบ้านนาซึมประจำปี65ครับ ผลงานที่เป็นจังไรต้องติดตาม ไว้มันก็ของมักแล้วบาด ลักขึ้นสูงสูงเนลาจะลงมาภายหน้าพี่ ให้ได้ไอคนดีมาเป็นเมียอยู่สอนที่มีย้อนเจ้าผู้เดียว เดี๋ยวจากหัวมาสู่ไทยที่ผมคือพ่อดีบ่มีไผงามคือ ระว่างห่างที่ว่างบัง ละเพิ่นว่า คือที่หนึ่งได้เป็นต่อบ่มีรอง คือที่สองแม่นผู้ใดก็ยอมแพ้ คือที่สามขึ้นแล้วลงมาแย่ปุงศัตรูยศไตลาง คือที่สี่ฝูงหมูสาวเด้อแม่ห่างได้แย่หน้าโบนำ คือที่ห้าพาสนุกทอคำพอแตะเครื่องเป็นผุยผง คนเขาลงตมกะบ่เสียดอกเงินย้อน คือที่หกตกลงดินแล้วโง่ขึ้นสายหัวคนแตกตื่น คือที่เจ็ดไปลอยลอยอ่อนนาก็เลยทาต่อพนัน คือที่แปดฟังเสียงดังจังจันที่นายลองอยู่ทั้งหัวเห็นแต่ควนขัวนัวไปเบิ่งดาวโอ้ยอยู่เทิงฟ้า
กำลังทำการแต่งบั้งไฟอยู่นะครับผม
บังสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับพี่น้อง
บั้งสุดท้ายนะครับ
นะครับ กอที่มีความมาตรฐานยังไว้ใช้บริการหจก.รวยลายไปไกลๆ ข้อมูลจากลูกสาว พี่น้องอายพี่น้องอายลูกสาวลูกสาว
คุยกันคุยกันพี่น้องคุยกันเลยนะครับคุยกันเลย36 เมตร คุยกันคุยกัน
อย่าเอาดูเลยไหมล่ะคำบอกไปแล้วอะไร ถ้าคนกลับมาเลยบอกเพี้ยน
โตไปโตมัน นี่อย่างเดียวเลยพี่น้อง
โอ้ยจะเป็นหน้า
มันทำมันมืด ตามฟ้าเปิดฟ้าแต้มนี่
เป็นจังไดพอยางเข้าไปเอาหนังยางน้ำกลนต่อยๆเลยเว้ยนี่
เบิ่งง่ายแน่เลยเนาะ
ร่วมกับชุมชนบ้านกุดแดง ร่วมกับท่าน ผู้อำนวยการธนพัฒน์น้อยมาลา ปิดฉากงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวบ้านนาซึมประจำปี65มือนี้ ขอให้ปิดฉากแบบสวยงามชื่นมื่นชื่นใจ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ ปิดท้ายรายการ พรไพลิน ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆขอให้ทีมงาน พร ไพรินจงโชคดี3 2 1ไป ถอดตัวบ่งามนะครับ ว่าการถอดบ่งาม ถอดตัวเดือดเดือด โต ไหล แรก เอาละดันดัน
บ่ได้
อ้อนตัวนี้บ่ดังอีกแล้วเด้อ โยกลูกโยก โยกลูกโยก เอา
บ่ไป
แล้วดันโตนิดๆนะครับ
คือบ่เกี่ยวบ่หยังเลยวะ
เรียบร้อย
บ่
องศา บ่สูงนะครับ หนักกับพ่อ เปิดพ่อเบาได้
เอาวะ
แต่องศาบ่งามนะครับ องศาบ่สวย ควันยังติดตลอด